ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งซึ่งขอให้อำนาจบาร,รมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านดันอยากรู้หรือชีนน้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่<น>เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจําวันของท่านได้ในอนาคตดังนั้นการตั้งสมาธิประกอบกับแรงศรัทธาที่นแน่วแน่มั่นคงโดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คํำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอาัศจรรย์ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่งเพราะได้ผ่านพิธีการบวงสรวงต่อเทพพยาดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์มาดูแลรักษาและทําหน้าที่ในการทํานายทายทักเพื่อให้คําทํานายมีความแม่นยําและถูกต้องสมบูรณ์สูงสุดดังนั้นขอให ท่านที่รับฟังคำทำนายนี้ให้ความสำคัญกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธ,ธาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรืองทงั้งทางด้านการงานการเงินความรักให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมังข่งคั่งมั่งมีของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับเชิญรับฟังครับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้การมีปาฏิหาริย์หรือสิ่งมหาศจรรั์เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันไพ่แสดงถึงลักษณะนิสัยท่านมักเป็นคนที่ชอบทำตัวแปลกๆลึกลับชอบอวดอุตริในเรื่องฤทธิเดชไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะประสบความสําเร็จในการติดต่อเจรจาอาจมีปฏิหารเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดกับตัวของท่านเองไพ่แสดงด้านการเงินท่านจะได้ลาบเป็นเงินอย่างไม่คาดฝันในช่วงระยะเวลานี้ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้ามท่านจะพบเจอกับคนรักโดยตั้งตัวแทนหรือตั้งตัวแทบไม่ทันไพ่แสดงด้าน บุตรและบริวารท่านจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้นแบบไม่คาดคิดหรือคาดไม่ถึงไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลแบบกระทันหันหรืออาการเจ็บป่วยที่เคยเป็นเรื้อรังนั้นจะบรรเทาทุเลาลงและหายดีเหมือนมีปาฏิหารมาช่วยเหลือไพ่แสดงด้านโชคลาภท่านจะประสบ ความสมหวังในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านที่ดินยานพานนะแบบไม่คาดฝันและมีความสำเร็จและสมหวังเกิดขึ้นสิ่งที่ควรระวังเมื่อท่านได้ไพ่ใบน,นี้ท่านอาจจะพบกับความเดือดเนื้อร้อนใจได้หรือมีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นแต่จะสามารถแก้ไขและตกลงกันได้อย่างไม่คาดคิดหรือคาดไม่ถึงสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับเชิญรับฟังครับสำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของท่านมีความหนักแน่นมั่นคงมีความอุดมสมบูรณ์ที่ดีมีที่ดินและยานพาหนะต่างๆ อ่านไพ่ใบนี้ความหมายด้านลักษณะนิสัยท่านมีความเข้มแข็งทั้งภายนอกและภายในมีความหนักแน่นทางด้านจิตใจแต่มีนิสัยที่อ่อนโยนอ่อนหวานความหมายของด้านการงานต่างๆเมื่อได้ไพ่ใบนี้ท่านจะมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งที่แน่นอน แต่ต้องใช้กลยุทธ์และความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆในการพลิกแพลงสถานการณ์ในการทำงานอยู่เสมอๆจึงจะทำให้ท่านสามารถทำงานได้สำเร็จรุ่งงไปได้ด้วยดีและได้รับเกียรติยศชื่อเสียงความหมายทางด้านการเงินสำหรับไพ่ใบนี้ท่านจะมีฐานะทางการเงินที่มั่นคง สภาวะทางการเงินของท่านมีสภาวะที่ดีรุ่งเรืองขึ้นและอาจได้มาจากความนิยมชมชอบในตัวของท่านเองของคนในเพื่อนร่วมงานหรือชุมชนหรือเพื่อนฝูงที่คอยให้การสนับสนุนท่านอยู่เสมอในด้านของความรักและเพศตรงข้ามไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเกณฑ์ที่ ท่านจะพบกับสภาวะทางการเงินที่ผันผวนไม่แน่นอนได้ทําให้ชีวิตต้องลําบากส่งผลให้เกิดความยุ่งยากในการดําเนินชีวิตครอบครัวได้ความหมายทางด้านบุตรและบริวารท่านที่คาดหวังว่าอยากมีบุตรจะได้บุตรเป็นหญิงที่มีผิวคำํำ ภายนี้แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทางด้านสุขภาพร่างกายของท่านในช่วงนี้ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่รวมถึงท่านยังมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากยานพาหนะอีกด้วยดังนั้นท่านจะมีโอกาสเดินทางไกลด้วยรถยนต์ทางด้านโชคลาภท่านจะได้รับโชคลาภเป็นรถยนต์หรือยานพาหนะ ที่เกี่ยวข้องกับพืชสวนและไรนาที่ดินต่างๆสิ่งที่ท่านควรระวังเมื่อได้ไพ่ใบนี้ท่านอาจต้องสูญเสียเงินทองในเรื่องของการซ่อมรถหรือยานพาหนะต่างๆหรือหากมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือเปลี่ยนรถยนต์หรือยานพาหนะอาจเกิดปัญหาตามมาอย่างคาดไม่ถึง สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธเชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้การพิจารณาการเฝ้ารอเวลาความสําเร็จที่มีความล่าช้าทําให้คิดตรึกตรองอย่างละเอียดนักแน่นและมั่นคงได้มากขึ้นไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัยมักเป็นคนที่มีความละเอียดถี่ถ้วนจะทำอะไรก็จะคิดแล้วคิดอีก จนแน่ใจว่าดีจึงลงมือทําเรียกได้ว่าช้าไม่ว่าขอให้ชัวร์และหนักแน่นไพ่แสดงด้านการงานท่านจะได้ทํางานที่มีความเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างหรืองานโครงสร้างใหญ่ๆเช่นสวนไร่นาที่ดินการงานมีความเจริญก้าวหน้าดีจะได้กลับมาพบปะคบหากับเพื่อนๆเ,เก่าที่มีความสนิทสนมกันส่วนการติดต่อเจรจาในเรื่องที่ดินจะได้รับความสําเร็จ และเป็นผลดีกับตัวท่านเองไพ่แสดงด้านการเงินท่านมีการเงินที่มั่นคงมีเงินเป็นจํานวนมากมักไม่ค่อยได้ใช้จ่ายซึ่งเกิดจากความตนนีขี้เหนียวของท่านเองไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้ามท่านมักจะมีความทุกข์ในชีวิตครอบครัวอาจมีการเลิกลาหย่าร้างและพัดพากจากกันไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านมีทรัพย์สินมรดกที่ดินมากมายพ่อแม่ญาติพี่น้องมีอายุยืนยาวท่านจะมีผู้สูงอายุคอยให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาที่ดีแต่ท่านจะทุกข์ในเรื่องของลูกมากและไม่มีความสุขไพ่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทางท่านไม่มีโชคลาภในการเดินทางใดๆในช่วงนี้ต้องขยันฝ่ายเรียนรู้ จึงจะทําการใดๆได้สําเร็จผลไพ่แสดงด้านโชคลาภความสําเร็จของท่านจะเกิดขึ้นได้จากความขยันหมันเพียรหากไม่ลงมือทําก็จะไม่ประสบผลสําเร็จดังนั้นสิ่งที่ควรระวังท่านจะพบกับศัตรูที่กินแหนงแคลงใจกันมาเป็นระยะเวลาะยาวนานและยังหาข้อตกลงกันไม่ได้เสียทีและเขาจะสร้างความวุ่นวายในชีวิตท่าน ช่วงนี้ให้ท่านาระมัดระวังความเสียหายการหมดอายุขไขซึ่งจะเกิดขึ้นได้และกินเวลายาวนานอีกด้วยสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสเชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับเชิญรับฟังครับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความละเอียดละออที่นำไปสู่ความสำเร็จความรุ่งเรืองจะช่วย ส่งเสริมให้มีพลังแต่ก็ต้องระมัดระวังอย่าประมาทเช่นเดียวกันไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัยท่านมักเป็นคนที่ภายนอกจะดูมีความรอบคอบละเอียดถี่ถ้วนดูเชื่องช้าแต่ภายในแข็งกร้าวตัดสินใจอะไรจะทำทันทีเป็นคนใจร้อนไพ่แสดงด้านการงานชีวิตของท่านต้องทำงานหนักมีความเหนื่อยยากลำบากมาก ท่านชอบพบเพื่อนที่มีอายุมากและเป็นผู้ใหญ่กว่าการติดต่อเจราจาต้องอาศัยความละเอียดทั้งทางด้านงานเอกาสารต่างๆจึงจะประสบผลสำเร็จได้ไพ่แสดงด้านการเงินในช่วงนี้ท่านควรใช้จ่ายอะไรต้องมีความระมัดระวังไม่ควรใช้เงินมือเติบรายรับเข้าช้าแต่จ่ายออกอย่างรวดเร็วอาจทำให้การเงินของท่านสะดุดได้อย่างกระทันหัน ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้ามท่านจะพบกับหุ้นส่วนเพศตรงข้ามคู่รักที่มีอายุมากกว่าจะคอยกำกับและดูแลท่านอยู่ทุกฝีก้าวไพ่แสดงด้านบุตรและบริวารครอบครัวญาติพี่น้องพ่อแม่ของท่านมีทรัพย์สินที่เป็นที่ดินมรดกมากมายแต่มักจะมีแต่ความทุกข์ใจกับลูกและไม่ค่อยมีความสุขในบ้านเท่าใดนะัก ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทางท่านจะรับความสำเร็จจากการเดินทางไกลอาจได้เดินทางไปศึกษาต่ออยังต่างประเทศในเร็วๆนี้ภพ่แสดงด้านโชคลาภท่านยังไม่มีโชคลาภและลาภลอยใดๆต้องทำงานด้วยลำแข้งของตนเองจึงจะได้รับผลสำเร็จดังนั้นสิ่งที่ควรระวังท่านจะมีศัตรูที่ผูกใจเจ็บและมีความขัดแย้งต่อกันอย่างรุนแรง เขาจะสร้างความเสียหายให้กับท่านเป็นระยะเวลายาวนานให้ระวังเกี่ยวกับข้อพิพาทในเรื่องที่ดินหรือเหตุเพลิงไหม้โดยมีผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่าคอยชักใยอยู่เบื้องหลังสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับสำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ ซึ่งไพ่บอกว่าความรุนแรงดังพายุฝนที่มีอนุภาพทรงพลังและมีอำนาจทำลายล้างสูงถ้าเป็นในทางบวกจะดีมากแต่ถ้าเป็นในทางลบจะร้ายกาจเป็นที่สุดไพ่บ่งบอกความหมายด้านลักษณะนิสัยท่านที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีลักษณะที่แข็งแกร่งเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย ไพ่บ่งบอกความหมายด้านการงานท่านจะได้งานที่ต้องอาศัยความขยันและใช้ความรอบคอบต้องมีความสุขสุขขมเยือกเย็นการติดต่อเจรจาต้องใช้ไหวพริบและเล่กลนแต่จะมีผู้คอยให้ความช่วยเหลือและคอยสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลังไพ่บ่งบอกด้านการเงินท่านต้องทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง จึงจะได้มาซึ่งเงินทองและทรัพย์สินต่างๆซึ่งเป็นของตนเองไพ่บอกความหมายด้านความรักและเพศตรงข้ามขอให้ระมัดระวังเรื่องหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ท่านไพ่บอกด้านบุตรและบริวารให้ระมัดระวังอุบัติเหตุของบุตรและบริวารจากการเดินทางท่องเที่ยวทางน้ำหรือเกี่ยวกับน้ำ ไพ่บ่งบอกด้านสุขภาพและการเดินทางระวังท่านจะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับระบบลำไส้หรือหากท่านมีการเดินทางก็จะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรท่านมีเกณฑ์จะต้องเสียเงินซ่อมแซมรถยนต์เช่นหม้อน,น้ำรถหรือแบตเตอรี่เป็นต้นไพ่บ่งบอกด้านโชคลาภท่านมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภและความสำเร็จ มาสู่ท่านอย่างคาดไม่ถึงดังนั้นท่านที่ได้ใบนี้สิ่งที่ควรระวังคือท่านมีเกณฑ์ต้องซ่อมแซมบ้านเรือนเช่นหลังคารั่วท่อน้ำแตกรวมทั้งยังอาจได้รับบัติเหตุจากการเดินทางด้วยเรือหรือทางน้ำสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับเชิญเลยครับ ท่านที่ได้รับไพ่ใบนี้แสดงถึงความรุนแรงของพายุความทรหดอดทนความขัดแยง้งการมีปากเสียงและในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลมต่างๆไพ่ที่แสดงความหมายด้านลักษณะนิสัยท่านที่ได้เปิดไพ่ใบนี้มีความทรหดอดทนเป็นเลิศกล้าได้กล้าเสียบ้าบินมักเป็นผู้ที่สามารถเข้ากับ สถานการณ์รอบข้างได้เป็นอย่างดีไพ่ที่แสดงความหมายทางด้านการงานคุณมีงานที่ต้องกระทำหรือต้องสัสารแก้ไขโดยด่วนการติดต่อเจราจาที่เคยทำไว้ในครั้งก่อนจะหวนกลับมาได้รับผลสำเร็จท่านจะได้รับทำงานที่มีความฉาบฉวยหรือต้องฉกฉวยโอกาสบ้างเป็นครั้งคราวซึ่งงานประเภทนี้ จะมากไปด้วยอุบายและเลขกลนที่ซับซ้อนไพ่ที่แสดงความหมายด้านการเงินท่านจะรับโชคลาบเป็นเงินก้อนใหญ่อย่างไม่คาดไม่ถึงไพ่ที่แสดงความหมายทางด้านความรักและเพศตรงข้ามขอให้ท่านระวังและท่านอาจมีข้อขัดแย้งกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียว ไพ่ที่แสดงความหมายด้านบุตรและบริวารขอให้ท่านระวังท่านอาจมีปากเสียงกับคนในครอบครัวได้รวมทั้งลูกและบริวารอาจมีการทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นได้ไพ่ที่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทางท่านมีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วยและมีโรคเกี่ยวกับระบบทางลมอาจร้ายแรงถึงขั้นผ่าตัดขอให้ท่านระวังในเรื่อง ของอุบัติเหตุรุนแรงถึงขั้นเลือดตกยางออกจากการใช้ยานพาหนะต่างๆไพ่ที่แสดงความหมายด้านโชคลาภโชคลาภของท่านไม่ค่อยมีเท่าใดนักความสำเร็จของท่านจะเกิดขึ้นได้ท่านต้องลงมือทำด้วยตนเองดังนั้นสิ่งที่ควรระวังเมื่อท่านได้ไพ่ใบนี้ท่านมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุในการใช้รถใช้ถนน หรือมีเกณฑ์จะต้องเสียเงินในการซ่อมแซมเข้าของเครื่องใช้เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหรือแอร์บ้านสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับสำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของท่าน มีความหนักแน่นมั่นคงมีความอุดมสมบูรณ์ที่ดีมีที่ดินและยานพาหนะต่างๆอ่านไพ่ใบนี้ความหมายด้านลักษณะนิสัยท่านมีความเข้มแข็งทั้งภายนอกและภายในมีความหนักแน่นทางด้านจิตใจแต่มีนิสัยที่อ่อนโยนอ่อนหวาน ความหมายของด้านการงานต่างๆเมื่อได้ไพ่ใบนี้ท่านจะมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งที่แน่นอนแต่ต้องใช้กลยุทธ์และความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆในการพลิกแพลงสถานการณ์ในการทำงานอยู่เสมอๆจึงจะทำให้ท่านสามารถทำงานได้สำเร็จรุ่วงไปได้ด้วยดีและได้รับเกียรติยศชื่อเสียง ความหมายทางด้านการเงินสำหรับไพ่ใบนี้ท่านจะมีฐานะทางการเงินที่มั่นคงสภาวะทางการเงินของท่านมีสภาวะที่ดีรุ่งเรืองขึ้นและอาจได้มาจากความนิยมชมชอบในตัวของท่านเองของคนในเพื่อนร่วมงานหรือชุมชนหรือเพื่อนฝูงที่คอยให้การสนับสนุนท่านอยู่เสมอ ในด้านของความรักและเพศตรงข้ามไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเกณฑ์ที่ท่านจะพบกับสภาวะทางการเงินที่ผันผวนไม่แน่นอนได้ทำให้ชีวิตต้องลำบากส่งผลให้เกิดความยุ่งยากในการดำเนินชีวิตครอบครัวได้ความหมายทางด้านบุตรและบริวารท่านที่คาดหวัง ว่าอย่ามีบุตรจะได้บุตรเป็นหญิงที่มีผิวคำ้ำภายนี้แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทางด้านสุขภาพร่างกายของท่านในช่วงนี้ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่รวมถึงท่านยังมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากยานพาหนะอีกด้วยดังนั้นท่านจะมีโอกาสเดินทางไกลด้วยรถยนต์ ทางด้านโชคลาภท่านจะได้รับโชคลาภเป็นรถยนต์หรือยานพาหนะที่เกี่ยวข้องกับพืชสวนและไร่นาที่ดินต่างๆสิ่งที่ท่านควรระวังเมื่อได้ไพ่ใบนี้ท่านอาจต้องสูญเสียเงินทองในเรื่องของการซ่อมรถหรือยานพาหนะต่างๆหรือหากมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือเปลี่ยนรถยนต์หรือยานพาหนะ อาจเกิดปัญหาตามมาอย่างคาดไม่ถึงก่อนฟังคำทํานายขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือซึ่งเป็นสิ่งที่สําคัญยิ่งซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านดันอยากรู้ หรือชี้นแน่หนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่เพ <_ d ata> ื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจนและสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคตดังนั้นการตั้งสมาธิประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคงโดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอาัศจรรย์ซึ่งการดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่งเพราะได้ผ่านพิธีการบวงสรวงต่อเทพพยายดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูบาอาจารย์มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทํานายมีความแม่นยำและถูกต้องสมบูรณ์สูงสุดดังนั้นขอให้ท่านที่รับฟังคำทํานายนี้ให้ความสำคัญกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพยาดาฟ้าดินอุบาาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรือง ทางทางด้านการงานการเงินความรักให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมังข่งคั่งมั่งมีของผู้รับคำทำนายตลอดไป